เรียกวิญญาณจับโจรท่านขุนพันธ์ ท่านขุนพันธ์ ได้เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความเชื่อทางไสยศาสตร์ ไว้อย่างชัดเจนว่า PATIHARN มีจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง เรือล่องหนหายตัว เป็นเรื่องที่มีผู้ที่กระทำได้จริง ซึ่งคำพูดของท่านขุนพันธ์ อาจทำให้ผู้บังคับบัญชา รวมทั้งตำรวจสมัยใหม่หลายๆคน เกิดความสับสนไม่แน่ใจ แต่ทุกครั้ง ที่มีคนถามเรื่องนี้ ท่านขุนพันธ์ก็จะยืนยันทุกครั้งว่า ไสยศาสตร์มีจริงหมื่นเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับการเรียกวิญญาณคนตาย หรือที่ชาวบ้านทั่วไปเรียกกันว่า วิชาหมอผี ก็เป็นเรื่องจริง ที่ท่านขุนพันธ์ได้ใช้วิชานี้ ในการจับโจรมาหลายต่อหลายครั้ง จนถึงขนาดว่า มีลูกน้องใต้บังคับบัญชาพากันเรียกและขนานนามท่านว่า ขุนพันธ์หมอผี ท่านขุนพันธ์ จึงเป็นนักไสยศาสตร์ครบเครื่อง เพราะไม่เพียงแต่จะอยู่ยงคงกระพัน หนังเหนียว กระดูกดี แต่ท่านยังรอบรู้วิชาโหราศาสตร์ และไสยศาสตร์แบบอื่นๆอีกด้วย มองไป ชีวิตของท่านขุนพันธ์ ก็จะดูไม่ต่างไปจากชีวิตของขุนแผน เพราะสามารถทำอะไร ในทางไสยศาสตร์ได้สารพัด ซึ่งในตำนาน ขุนแผนก็เคยใช้วิชาโหงพราย ผีพราย ในการรบทัพจับศึก ที่ได้ผลมาแล้วเช่นกัน และที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวของการใช้วิญญาณ มาช่วยจับโจรผู้ร้าย ที่ขุนพันธ์ ท่านเคยทำมาแล้วจริงๆ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ซึ่งเป็นช่วงต้นๆของสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านขุนพันธ์ ย้ายจากพัทลุง ไปดำรงตำแหน่งรองผู้บังคับกองตำรวจภูธร ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี และที่นี่เองเป็นที่ที่เกิดเหตุ ของเรื่องราว มีคดีสำคัญเกิดขึ้น เสือสายโจรร้ายภาคกลาง ที่อพยพมาจากจังหวัดปทุม พร้อมกับพรรคพวกราวๆประมาณ สามสิบ ครอบครัว มาตั้งรกรากอยู่ที่หมู่บ้านบางใบไม้ ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเสือสายเป็นผู้ที่มีวิชาไสยศาสตร์พอตัว หลายๆคนเล่าลือกันว่า เป็นไสยศาสตร์ของชาวมอญ เสือสายเป็นผู้ที่มีจิตใจเหี้ยมโหด ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย ซึ่งอาจเป็นเพราะ เป็นกลุ่มโจรที่มาอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นจำนวนมาก ทำให้เสือสาย สามารถแผ่อิทธิพลได้มากและไม่เกรงกลัวใคร ความเหิมเกริมของเสือสาย ถึงขั้นลงมือฆ่าตำรวจ ผู้เป็นลูกน้องของท่านขุนพันธ์ ที่มีชื่อว่า พลสังวรถึงแก่ความตาย ขณะนำหมายสารไปส่งให้กับเมียของเสือสาย เรื่องนี้สร้างความโกรธแค้นให้กับขุนพันธ์เป็นอย่างมาก ถึงกับออกตามล่าเสือสายด้วยตนเอง และสาบานว่า จะต้องนำเสือสายมาลงโทษให้ได้การฆ่าตำรวจตายนั้น เกิดจากเสือสายเข้าใจผิด คิดว่าตำรวจท่านนั้นเป็นท่านขุนพันธ์ เขาจึงจ้วงแทงไม่นับ กะให้ตายคามือ โดยกระหน่ำแทงนับสิบแผล หลังจากนั้น เมื่อทราบว่าตำรวจที่ถูกฆ่าตายนั้น ไม่ใช่ท่านขุนพันธ์อย่างที่เข้าใจ เสือสายก็หนีไปหลบซ่อนตัวที่อื่น แต่ยังไม่วายปากดี ท้าทายให้ท่านขุนพันธ์ตามไปจับ โดยประกาศว่า หากเจอตัวขุนพันธ์เมื่อใด จะใช้ขวานประจำตัว ทุบศีรษะให้ตายคามือ คำท้าทายนี้ สร้างความโกรธแค้นให้กับขุนพันธ์เป็นทวีคูณ ด้วยเหตุนี้ ท่านจึงตัดสินใจ ใช้เคล็ดวิชาเรียกวิญญาณผีตายโหง มาใช้ให้เกิดประโยชน์เป็นครั้งแรก โดยท่านขุนพันธ์ ได้ประกอบพิธีเรียกวิญญาณของพลสังวร ผู้ที่ถูกเสือสายฆ่าตาย ให้มาร่วมตามล่าเสือสายด้วยกัน เพราะท่าน รู้เคล็ดลับวิชา ในการเรียกผีตายโหง ซึ่งเป็นวิญญาณที่ตายก่อนอายุขัย ย่อมมีความแค้น และเสียดายชีวิตของตนเอง ที่ไม่มีโอกาส ไปผุดไปเกิดได้ทันที และต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมาก ท่านขุนพันธ์เล่าว่า นอกจากจะต้องใช้เครื่องเซ่น พวกอาหารคาวหวาน ข้าวปากหม้อและปลาเป็นตัว มาเซ่นผีตายโหงแล้ว ยังต้องใช้วิชา กำกับเรียกเชิญให้มา โดยต้องดูฤกษ์ยามด้วย ผลของการเรียกผีตายโหงในครั้งนั้น ถึงกับทำให้ตำรวจหลายๆคน จับไข้หัวโกรน เพราะในขบวนตามล่าเสือสาย มีผู้พบเห็นวิญญาณของพลสังวร ติดตามนำขบวนไปด้วย ไม่ว่าจะเดินทาง ทางบกหรือทางน้ำ เดินทางทางบก ก็มีคนเห็นพลสังวร เดินนำหน้า ไปทางเรือ ก็มีคนเห็นพลสังวร นั่งสงบอยู่ที่หัวเรือ เป็นเช่นนี้ อยู่ตลอดเวลาที่ตามล่าเสือสาย จนในที่สุด วิญญาณของพลสังวร ก็ดลจิตดลใจให้ท่านขุนพันธ์ ได้ติดตามไปจนพบเสือสาย เกิดการต่อสู้ และสามารถจับเสือสายได้ ในสภาพบอบช้ำจากการต่อสู้ จนเสือสาย ถึงกับเป็นไข้ แต่ด้วยความใจเด็ด เสือสาย ไม่เคยจะร้องโอดโอย หรือแสดงความเจ็บปวดใดๆและได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา ภายหลังจากท่านขุนพันธ์ ได้ส่งตัวเสือสายเข้าห้องขังไปแล้วไม่นาน นอกจากนี้ ท่านขุนพันธ์ ก็ยังได้นำกระโหลกของเสือสาย มาทำเป็นที่เขี่ยบุหรี่ ซึ่งอาจจะเป็นไปด้วยความแค้นไม่หาย ที่เสือสาย บังอาจมาฆ่าตำรวจ ซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทของตัวเอง